ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า ข้อรำพึงของวันพฤหัสบดีอาทิตย์ที่สิบสองนี่นะครับ ในบทอ่านที่หนึ่งนั้น เราก็เห็นอับราฮัมมีลูกชายกับนางอากา เป็นสาวใช้นี่นะครับ และท่านตั้งชื่อว่าอิชมาเอล และเขาเป็นบรรพบุรุษของชาวอาหรับในทะเลทราย แต่เขาไม่ใช่ผู้รับมรดกตามคำสัญญา ในจดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวกาลาเทีย ท่านเห็นนางอาคาเป็นสัญลักษณ์ของโรงธรรม ลัทธิยิวทาสของกฎหมาย และในนางซาราหญิงอิสระ เป็นภาพลักษณ์ของพระศาสนาจักร ที่ได้รับการไถ่กู้โดยพระคริสต์เจ้าแล้ว จดหมายถึงชาวกาลาเทียบทที่สี่ข้อยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด ส่วนในพระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้าตรัสว่า คนที่สวดวิงวอนพระเจ้าว่าพระเจ้าข้า ไม่ใช่ทุกคนจะได้เข้าสู่พระอาณาจักรสวรรค์ แต่ผู้ที่ปฏิบัติตามพระประสงค์เท่านั้น ที่จะเข้าสู่สวรรค์ได้ นอกจากนั้นพระองค์ยังกล่าวอีกว่า คนที่ฟังพระวาจาและปฏิบัติตาม ก็เปรียบได้กับคนที่สร้างบ้านบนหิน มั่นคง ปลอดภัยเมื่อพายุ มา ส่วนคนที่ฟังพระวาจา และไม่ปฏิบัติตาม เปรียบได้กับคนที่สร้างบ้านบนทราย จะพังทลายเมื่อฝนตก เมื่อน้ำไหลเชี่ยว พี่น้องครับ เราเองก็ต้องถามตนเองว่า ขณะนี้ชีวิตของเราเราสร้าง บนอะไร ถ้าเราเราสร้างอยู่บนศิลา ก็คือมีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระองค์แล้ว แล้วก็มั่นใจว่าเราจะได้รอดก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์